ต้องบนแล้วว่าแบบนี้ห้าสิบโลออกคาซึฮะจังฉันจะฉันจะยอมเป็น maid idol ยิง beam ใส่พวกนายลง X เลยจริง เป็น maid idol ยิง beam ใส่พวกนายลง X เลยจริง ถ้าได้หน้าตู้ออกทองภายในสิบโล เอเรียกว่าจะว่าคนละขวานเลยจริง
そんなキレを触らせてあげます。
ขอบคุณนะคะ จะจะยอมเป็น maid idol แบบตามอีเวนต์นั้นเลย เออ ถ้ามันออกสิบนะ พูดแล้วนะ เออ พูดแล้ว ฉันมั่นใจว่าไม่มีทางออกอ่ะ จริง ให้ตายไงก็ไม่มีทางออก มาฉันบนขนาดนี้แล้วฉันยอมแลกเนื้อกายาทุกอย่าง เออ Yes แย่จังเลยแย่จังเลย เอาไงดี ให้อีกเปิดถึงแค่ห้าสิบละกัน ถ้ามันไม่ออกก็คือจบห้าสิบบนอะห้าสิบนี่คือบนก็ได้อะห้าสิบนี่คือบนยี่สิบเก้าก็ยัง นี่เท่าไหร่เมื่อกี้ยี่สิบเก้าสามเก้าน้องน่ารักมากจริงน้องน่ารักมากเฮ้ยเดี๋ยวโอ๊ยเดี๋ยวไม่น่าต่อไปห้าสิบเลยโอ้ my god กูที่ฉันคิด
雨降る風の中。
โอ้ my god อยากตีปากตัวเองโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ตอนแรกนั่งดูเงียบๆแต่จะรอเมดนะครับ จะได้ตัดคลิป <coughs> ตัดเป็นคลิปเลยเหรอ จะ crazy ช่วยด้วย จริงจังวะเนี่ยอันเนี้ยอันนี้จะตัดจริง โยฮัลโหลน้อง maid idol ฝึกหัด Ardalita Lilibelle แห่งวงมิสติก จะมาบริการคุณหนูและนายท่านเองนะคะ เมื่อหันวันนี้ของคุณจะต้อง เอ้ยเอ้ยชิคนาเละไว้ไว้ชวิง